เทสลาเมกะบล็อก ok. ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่แต่คือโรงไฟฟ้าสำเร็จรูปแห่งอนาคตสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LEADER THINGS ช่องไอเดียลงทุนพอดแคสต์ที่จะมาย่อยเรื่องราวเทคโนโลยีและการลงทุนที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายที่คุณก็เข้าใจได้ครับ คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่าวปัญหาใหญ่ที่สุดของพลังงานสะอาดอย่างโซลา่าหรือลมคืออะไรคำตอบง่ายๆเลยครับคือพระอาทิตย์ไม่ได้ส่องแสง24ชั่วโมงและลมก็ไม่ได้พัดตลอดเวลานี่คือจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้เรายัางต้องพึ่งพาโรงไฟฟ้าแบบเก่าแต่วันนี้เทสลากำลังจะเข้ามาแก้เกมนี้แบบพลิกวงการเลยครับ เมื่อวันที่18กันยายน2025ที่ผ่านมานี้เทสลาได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ไม่ใช่รถยนต์นะครับแต่เป็นสิ่งที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่านั้นในระยะยาวนั่นคือเท s l a m มก a บล็อกแล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเจ้ากล่องยักษ์ที่ว่านี้มันมีความสำคัญต่อน,นักลงทุนและอนาคตของพลังงานโลกอย่างไรทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบตเตอรี่แต่เป็นโรงไฟฟ้าสาเร็จรูปที่จะมาเปลี่ยนทุกอย่างครับ ปัญหาใหญ่ของโลกพลังงาน The Big Problem ก่อนจะไปพูดถึงเมกบล็บลเราต้องทำความเข้าใจภาพใหญ่ของปัญหาก่อนครับตอนนี้โลกเรามีปัญหาด้านพลังงานอยู่2ข้อใหญ่ๆที่เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำรอวันประทุข้อแรกคือความต้องการไฟฟ้าที่พุ่งทยานครับทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้ากันหนักหน่วงกว่าเดิมมากทั้งจากการมาของรถยนต์ไฟฟ้า EV โรงงานอุตสาหกรรมที่ขยายตัวและที่สาคัญเลยคือกระแสะ AI ที่กาลังบูมสุดๆคุณรู้ไหมครับว่าศูนย์ข้อมูล AI หรือ Data Center เนี่ยมันกินไฟมหาศาลมากมีการคาดการว่าแค่ในอเมริกาภายในปี2030ความต้องการไฟฟ้าจากศูนย์ข้อมูล AI อาจจะสูงถึง10%ของการใช้ไฟทั้งประเทศข้อ2คือโครงขายไฟฟ้ากริดที่เก่าและไม่มีประสิทธิภาพโครงขายไฟฟ้าในหลายประเทศถูกสร้างมานานแล้วและมันถูกออกแบบมาให้รองรับช่วงพีคที่สุดของวันเท่านั้นลองนึกภาพถนน1ิบเลนที่สร้างไว้เผื่อรถติดตอน 6โมงเย็นแต่พอช่วงเวลาอื่นของวันถนนกลับโล่งมีรถวิ่งแค่4-5เลนโครงข่ายไฟฟ้าของเราก็เป็นแบบนั้นเลยครับเทสลาบอกว่าโครงข่ายไฟฟ้าในอเมริกาถูกใช้งานจริงๆแค่ประมาณ50%เท่านั้นหมายความว่าอีก50%ของโครงสร้างพื้นฐานมูล,ลค่ามหาศาลถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้สร้างประโยชน์นี่คือความสิ้นเปลืองอย่างร้ายแรง เมื่อเอาสองปัญหามารวมกันคือความต้องการไฟที่สูงขึ้นกับโครงข่ายที่ทั้งเก่าและใช้ไม่คุ้มค่าผลลัพธ์ก็คือความไม่มั่นคงทางพลังงานไฟอาจจะไม่พอหรืออาจจะต้องทุ่มเงินสร้างโรงไฟฟ้าและสายส่งเพิ่มอีกมหาศาลซึ่งใช้เวลานานและไม่ทันต่อความต้องการเทสลาเมกับล็อกพระเอกขี่ม้าขาว และนี่คือจุดที่เทสลาเมกะบล็อกก้าวเข้ามาเป็นพระเอกครับเมกะบล็อกคืออะไรถ้าจะให้อธิบายง่ายที่สุดมันไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ยักษ์รุ่นใหม่แต่มันคือบล็อกโรงไฟฟ้าพลังงานสำรองแบบครบวงจรที่ถูกออกแบบและประกอบมาสำเร็จรูปจากโรงงานของเทสลาเลยลองนึกภาพตามนะครับการสร้างโครงการกะเก็บพลังงานขนาดใหญ่ในปัจจุบันมันเหมือนการประกอบคอมพิวเตอร์เองคุณต้องไปสั่งซื้อแบตเตอรี่จากบริษัทหนึ่งอินเวอร์เตอร์จากอีกบริษัท ซอฟแวร์ควบคุมจากอีกที่แล้วจ้างคนมาเดินสายไฟมาติดตั้งมาทดสอบระบบซึ่งซับซ้อนมากใช้เวลาเป็นปีๆและมีความเสี่ยงที่ชิ้นส่วนแต่ละอย่างจะทำงานเข้ากันไม่ได้แต่เมกะบล็อกเปลี่ยนเกมไปเลยครับเทสลาทำทุกอย่างมาให้เสร็จในบล็อกเดียวใน1บล็อกของเมกะบล็อกจะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่เมกะแผกสรุ่นใหม่4ตัวหม้อปแปลงระบบระบายความร้อนและระบบควบคุมที่เชื่อมต่อกันหมดแล้วจากโรงงานหน้าที่ของลูกค้า คือแค่ยกไปวางบนพื้นที่เตรียมไว้แล้วเสียบเข้ากับระบบไฟฟ้าเหมือนการซื้อคอมพิวเตอร์แบรนด์ที่เปิดกล่องมาแล้วเสียบปลั๊กใช้ได้เลยครับหัวใจสำคัญที่นักลงทุนต้องจับตาคือคำว่าความเร็วและความง่ายครับเทสลาบอกว่าเป้าหมายของเขาคือสามารถติดตั้งและเปิดใช้งานไม่กับล็อกขนาด1กิกะวัตต์ชั่วโมงได้ภายใน20วันทาการครับ หนึ่งกิกะวัตชั่วโมงนี่มันเยอะขนาดไหนมันเทียบเท่ากับการจ่ายไฟให้บ้านได้ถึง4 0 0แสนหลังคาเรือนเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลยนะครับการทำโครงการขนาดนี้ให้เสร็จในเวลาไม่ถึงเดือนจากเดิมที่ใช้เป็นปีๆนี่คือการปฏวิวัติวงการอย่างแท้จริงครับเพราะสำหรับนักลงทุนแล้วเวลาคือเงินยิ่งโครงการเปิดใช้งานได้เร็วเท่าไหร่<ๆ>ก็ยิ่งสร้างรายได,ได้ได้เร็วขึ้นเท่านั้นและความเสี่ยงจากความล่าช้าและงบประมาณบานปลายก็น้อยลงมหาศาลเทสลา บอกอีกว่าวิธีการนี้ช่วยลดชั่วโมงแรงงานในการติดตั้งลง23และลดต้นทุนโดยรวมได้ถึง30-40เลยทีเดียวครับไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์แต่มันคืออีโคซิสต็มความน่าทึ่งของเท s l a m e g ก b ับบล็อกไม่ได้จบแค่ตัวฮาร์ดแวร์ครับแต่คือสิ่งที่เรียกว่าอีโคซิสตมหรือระบบนิเวศท,ที่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ซึ่งนี่คือความได้เปรียบที่คู่แข่งตามได้ยากมากม หนึ่งคือซอฟต์แวร์อัจฉริยะออโต้บิดเดอร์ครับเมกกะบล็อกไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ที่เก็บไฟแล้วปล่อยไฟเฉยๆแต่มันมีสมองกล AI ที่ชื่อว่าออโต้บิดเดอร์คอยบริหารจัดการให้ด้วยออโต้บิดเดอร์จะทำหน้าที่เหมือนเทรดเดอร์พลังงานอัตโนมัติครับมันจะคอยดูราคาไฟฟ้าในตลาดถ้าช่วงไหนไฟฟ้าถูกเช่นตอนกลางคืนคนใช้น้อยหรือตอนกลางวันแดดแรงจัดมันจะสั่งให้เมกกะบล็อกชาร์จไฟเก็บไว้ พอถึงช่วงที่ไฟฟ้าแพงเช่นตอนเย็นที่คนกลับบ้านเปิดแอร์มันก็จะสั่งให้ขายไฟเข้าระบบเพื่อทำกำไรสูงสุดพูดง่ายๆคือซื้อถูกขายแพงโดยอัตโนมัติ24ชั่วโมงซึ่งเป็นการสร้างรายได้ที่ต่อเนื่องและชาญฉลาดมาก2คือ Grid Forming Software หรือซอฟต์แวร์สร้างเสถียรภาพให้โครงขายไฟฟ้าลองนึกภาพว่ามันคือชคอัพชั้นดีของระบบไฟฟ้าครับ เมื่อเราเอาโรงไฟฟ้าแบบเก่าออกไปแล้วใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้นโครงข่ายไฟฟ้าจะสั่นไหวไม่เสถียรซอฟต์แวร์ตัวนี้จะเข้าไปทำหน้าที่รักษาความนิ่งของระบบทำให้เราสามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด100%ซได้อย่างปลอดภัยซึ่งเทสลามีประสบการณ์และติดตั้งซอฟต์แวร์นี้ไปแล้วในหลายร้อยโครงการทั่วโลกครับบทสรุปมุมมองสำหรับนักลงทุน เอาละครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้วว่าในมุมของนักลงทุนทำไมเทส l a เ e กับล็อกถึงเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องจับตามองประเด็นแรกตลาดที่ใหญ่และเติบโตมหาศาล Massive Market ความต้องการระบบกักเก็บพลังงานจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดทั่วโลกนี่ไม่ใช่แค่เทรนแต่เป็นความจำเป็นเพื่อรองรับ EV, AI และพลังงานหมุนเวียนเทสลากำลังวางตัวเองเป็นผู้นำในตลาดแห่งอนาคตนี้ ประเด็นที่2ความได้เปรียบในการแข่งขันที่ชัดเจน (competitive advantage) เทสลาไม่ได้แข่งที่ตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวแต่กำลังแก้ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือปัญหาคอขวดในการติดตั้งด้วยแนวคิดโรงไฟฟ้าสำเร็จรูปที่ติดตั้งได้เร็วและง่ายกว่าคู่แข่งหลายเท่าตัวนี่คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล 3. คือโมเดลธุรกิจที่ครบวงจร (integrated business model) เทสล a ขายทั้งฮาร์ดแวร์ตัวเมกะบล็อกซอฟต์แวร์ออโต้บิดเดอร์ที่สร้างรายได้ต่อเนื่องและบริการหลังการขายทุกอย่างมาจากที่เดียวทำให้ลูกค้าสะดวกและสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวที่แข็งแกร่ง โดยสรุปแล้วการเปิดตัวเท s l a Megablock ไม่ใช่การอัปเกรดผลิตภัณฑ์แต่มันคือการนำเสนอโซลูชันที่เข้ามาแก้ปัญหาใหญ่ของโลกพลังงานได้อย่างตรงจุดมันเปลี่ยนจากการขายชิ้นส่วนไปสู่การขายโครงการสำเร็จรูปที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าและคืนทุนได้เร็วกว่านี่คือแกมที่เท s l a กำลังจะเปลี่ยนและเป็นภาพอนาคตที่นักลงทุนอย่างเราๆไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของ l e a d e r ร์ i ิ g งในวันนี้ครับหวังว่าคุณผู้ฟังจะเห็นภาพใหญ่ของอนาคตพลังงานที่น่าตื่นเต้นนี้มากขึ้นอย่าลืมว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพื่อนๆน,นักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย4ช่องทางง่ายๆดังนี้1กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ใต้คลิป2สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง50บาทต่อเดือนเท่านั้น3ผ่าน QR code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้และ4ผ่านปุ่มซูเปอร์แตงขอบคุณมากๆครับ